เอาอีกแล้ว โค้ชฮุนไดเจอทัวร์ลงซ้ำหนัก หลังออกมาพูดแรงแบบนี้ถึงโมมา ธนัชชาเปิดใจก่อนลงแข่งเจอพิงค์สไปเดอร์ ลั่นมันอาจดูเหมือนหยิ่งผยอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าผ่านพ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีม ไอ บี เค และทีมฮุนได ซึ่งผลก็ปรากฏว่าทีม ไอ บี เค พ่ายแพ้ให้กับทีมฮุนไดไป หนึ่งต่อสาม เซตด้วยคะแนน สิบหกต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบหกต่อยี่สิบห้า แม้ว่าในเกมนี้นะคะ ทีมฮุนไดจะชนะไป โมมา ยี่สิบเอ็ด คะแนน จียุน สิบแปด คะแนน และได้ เอ็ม วี พี วิภาวี สิบห้า คะแนน ดาฮยอน สิบ คะแนน และวิกตอเรีย ยี่สิบสอง คะแนน อย่างที่แอดกล่าวไปนะคะ แม้ว่าในเกมนี้ค่ะ ทีมฮุนไดจะชนะไป ก็ไม่วายโดนดราม่านะคะว่าทำไมถึงให้จียุนได้ เอ็ม วี พี อีกแล้ว ทั้งทั้งที่ในเกมเนี่ย วิภาวีก็เล่นดี แต่ว่าจียุนเนี่ยครอง เอ็ม วี พี ไปหลายต่อหลายแมตช์แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งโค้ชเองและก็ตัวจียุนเองเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนดราม่าอย่างหนักเลยทีเดียวสำหรับการเล่นในการรับบอลนะคะ ต้องบอกว่าตัวจียุนเนี่ยเป็นตัวที่ทำแต้มเสียมากที่สุดในการรับบอลแรก นั่นทำให้แฟนวอลเลย์บอลนะคะ สงสัยว่าทำไมโค้ชเนี่ยถึงไม่ยอมเปลี่ยนตัวจียุนออกและเอาโกเยริมเข้ามาแทน เพราะว่าดูจากเกมการเล่นแล้วทีมฮุนไดมีสิทธิ์แพ้แน่ๆ หากส่งจียุนลง ซึ่งในเกมที่ผ่านๆมานะคะ ก็จะเห็นเลยว่าทีมฮุนไดเนี่ยพ่ายแพ้ไปหลายต่อหลายนัด และแม้ว่าในเกมนี้นะคะ ที่เจอกับ ไอ บี เค นั้นจะชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต แต่ว่าเรื่องราวที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ต้องบอกว่าเกมการแข่งขันจากที่เห็นนะคะ วิภาวีเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีในการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วในทุกๆแมตช์สำหรับทางด้านพี่โมมานะคะ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นตัวแบกทีมแล้วก็ตัวทำแต้มสูงสุดของทีมมาตลอด แม้ว่าบางครั้งนะคะ ทางด้านโมมาเนี่ยจะทำแต้มเสียบ้าง แต่ว่าสุดท้ายก็ยังพาทีมเอาชนะมาหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งจะเห็นเลยนะคะว่าอาการของแม่โมมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหงุดหงิด เมื่อเกิดอาการที่ตนเองทำแต้มไม่ได้ ติดบล็อก หรือว่าทำแต้มพลาดนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยอดเป็นห่วงความรู้สึกของโมมาไม่ได้ หลังจากที่ทางด้านโค้ชทีมฮุนไดนะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมที่ชนะ ไอ บี เค นะคะ โดยตอนนึงค่ะ โค้ชคังนะคะ เฮดโค้ชทีมฮุนไดพูดถึงโมมาว่า ผมคิดว่าเธอต้องได้รับการกระตุ้น เธอดูขาดความรับผิดชอบ มันอาจจะฟังดูน่ารำคาญ ทุกครั้งที่ผมพูดเรื่องนี้ แต่ผมหวังว่าเธอจะเข้าใจว่าเธอเป็นผู้เล่นที่ต้องเป็นผู้นำทีม ผู้เล่นในประเทศไม่สามารถเป็นผู้นำทีมได้ตลอดเวลา ผมคาดหวังให้เธอแสดงทัศนคติที่รับผิดชอบ จากประโยคนี้นะคะทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยอดเป็นห่วงความรู้สึกของโมมาไม่ได้ เนื่องจากว่าประโยคดังกล่าวที่ทางด้านโค้ชพูดออกมาเนี่ย แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ มองว่าควรจะเอาไปพูดกันหลังบ้าน แล้วก็ควรที่จะเอาไปปรับกันหลังบ้านนะคะ ไม่ควรที่จะพูดออกสื่อถึงประเด็นดังกล่าวแบบนี้ เพราะว่าจากที่เห็นนะคะ แม่โมมาเองเนี่ยก็ทำงานอย่างหนักนะคะ ให้กับทีมฮุนไดทำแต้มสูงสุดให้กับทีมมาตลอด ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าในนัดที่เจอ ไอ บี เค เนี่ยโมมาค่อนข้างที่จะทำแต้มพลาดเยอะ แต่ว่าก็ยังได้ top score ของทีมอยู่ดีนะคะ แต่ว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะที่เป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างหนักหน่วงเลยค่ะสำหรับแฟนวอลเลย์บอลนะคะ ซึ่งทางด้านแฟนวอลเลย์บอลนะคะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เดี๋ยวเรานะคะไปดูความคิดเห็นกันบางส่วนดีกว่าค่ะ เขาดีของเขาอยู่แล้ว ตำแหน่งอื่นสิ ช่วยเขาหน่อย กีฬาเล่นกันเป็นทีมต้องช่วยกัน ถ้าเรามัวแต่โทษตัวเองเมื่อไหร่คนอื่นจะผิด โค้ชจะรู้ตัวกี่โมง จากที่โมมาเล่นกดดันอยู่แล้ว หลังจากนี้จะเป็นยังไง โค้ชปีนี้ยอมรับเลยไม่ผ่านจริงๆ โค้ชคะ นักกีฬาบ้านโค้ชเก่งไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของโมมาเลยนะ โค้ชคังเหมือนโดนผีเข้าเหมือนไม่ใช่คนเดิม โมมาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ เวลาแต้มไม่รัน โมมาจะหงุดหงิดแล้วก็ตีด้วยอารมณ์ บางทีเราก็สังเกตนะ หลีกการละคร ทำไมตอนอยู่หลังบ้านไม่เคลียร์กันไปเลย จะมาสัมภาษณ์พร่ำเพรื่อทำไม ฤดูกาลนี้สัมแต่ละทีไม่เคยทำให้นักกีฬาสบายใจเลยสักครั้ง โค้ชพูดไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลา แต่โมมาก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้จริงๆ ตอนหยุมเน็ตเนี่ยใจตุบๆกลัวเสียเกม ก็ยังโชคดีที่น้องสองทำแต้มและคุมเกมได้ ไฮโยจินไม่อยู่ด้วย นาฮยอนซูมาเล่น เอ็ม บี แล้วเบอร์สี่ก็ยังไม่สมบูรณ์ รอดูฤดูกาลหน้าได้เลย ไม่มีพี่โมมา ไม่มีวิภาวี ฮุนไดจะเป็นอย่างไร การกระตุ้นคนของโค้ชก่อนค่ะ โค้ชคางโดนสั่งเก็บแล้วแน่นอนดูท่า โค้ชควรที่จะเก็บคนของตัวเองอย่างจียุนไว้ก่อนนะคะ นี่คือความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ของแฟนๆวอลเลย์บอล เรียกได้ว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าควรที่จะเอาเรื่องดังกล่าวไปพูดกันหลังบ้าน ไปปรับทัศนคติกันหลังบ้าน ซึ่งการออกมาพูดหน้าสื่อแบบนี้ยิ่งทำให้นักกีฬานะคะ ค่อนข้างที่จะมีความกดดันมากยิ่งขึ้น ซึ่งตอนนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็รู้กันอยู่แล้วว่าโมมาเนี่ยมีความกดดันในเกมการเล่นอยู่แล้ว และถ้าหากได้รับฟังคำสัมภาษณ์แบบนี้ โมมาจะเป็นอย่างไร นี่คือแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะ เขาห่วงความรู้สึกของทางด้านพี่โมมานะคะ โดยในแมตช์หน้านะคะ ทีมฮุนไดจะพบกับเลสปาร์ค ซึ่งต้องบอกว่าเลสปาร์คเนี่ยประมาทไม่ได้เลยทีเดียว แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราเกือบจะชนะมา สามศูนย์ แต่สุดท้ายค่ะก็พ่ายแพ้ไป สองต่อสาม เซต ซึ่งลูกบอลกลมๆนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งเรื่องนี้ล่ะค่ะที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ เป็นห่วงสมาชิกทีมฮุนได ว่าถ้ามีความกดดันแบบนี้จะเล่นได้หรือไม่ในการที่จะเจอกับเลสปาร์ค เนื่องจากว่าประมาทไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวสำหรับเรื่องตัวนักกีฬาเองไม่ว่าจะเป็นไฮโยจินวิภาวีนะคะ ตอนนี้ร่างกายเหมือนจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางด้านโค้ชบอกว่าไฮโยจินเนี่ยจะสามารถลงได้ในแมตช์หน้าก็คือนัดเจอเลสปาร์คนะคะ ก็มารอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาไทยของเราอย่างเช่นวิภาวีกันด้วยนะคะ รวมไปถึงทีมฮุนไดด้วยค่ะ และอีกหนึ่งประเด็นที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คืออีกหนึ่งสาวไทยของเรานะคะ โมเมธนัชชาสุขสด ที่ตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่กลับมาเล่นลีกเกาหลีในฤดูกาลนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นของทีมไฮพาสจะดีขึ้นเรื่อยๆ แถมทางด้านธนัชชาเนี่ยยังครองสถิตินะคะ top score ของทีมไฮพาสหลายต่อหลายนัด และหลายๆคนนะคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งแต่โมเมกลับมา ดูเหมือนว่าทีมไฮพาสเนี่ยจะดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นและสำหรับเกมการแข่งขันต่อไปนะคะของทีมไฮพาสนะคะ จะพบกับทีมพิงค์สไปเดอร์ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลก็คาดหวังว่าอยากจะให้ทีมไฮพาสเนี่ยกลับมาชนะทีมพิงค์สไปเดอร์อีกครั้ง แต่ว่าพิงค์สไปเดอร์ตอนนี้ประมาทไม่ได้เลยค่ะ ดูเหมือนว่าเกมบล็อกของทีมพิงค์สไปเดอร์เนี่ยจะเหนือมากๆ และเราก็ต้องมาดูกันนะคะว่าไฮพาสจะมีวิธีการรับมือเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวอย่างไร ซึ่งทางด้านโมเมธนชานะคะ ก็ได้ออกมาเปิดใจและให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ เกี่ยวกับการที่ได้กลับมาเล่นในลีกเกาหลีในฤดูกาลนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางโมเมเนี่ยได้ไปเล่นให้ลีกโรมาเนีย และก็ได้มีการย้ายมาเล่นให้ลีกเกาหลีกระทันหันนะคะ ย้ายกลางฤดูกาล ซึ่งโมเมนะคะได้บอกว่า มันอาจจะดูเหมือนคนหยิ่งผยอง แต่ฉันมาที่เกาหลีเพื่อชนะ ฉันจะช่วยไฮพาสอีกครั้ง การที่จะทำแบบนั้นคุณต้องทำให้ดีที่สุดทุกเวลา ไม่ใช่แค่การโจมตี แต่ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยทีมนี้ในทุกวิถีทาง ซึ่งทางด้านเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ยังเคยออกมาพูดถึงโมเมด้วยนะคะว่าโมเมเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็ passion สูงมากๆในการที่จะเล่นให้กับทีม เกมบุกเนี่ยตอนนี้ธนชาดีขึ้นมากๆจากในฤดูกาลที่แล้วนะคะที่เคยอยู่ทีมไฮพาสรวมไปถึงเกมรับเองก็ดีขึ้นมากๆ ซึ่งทางด้านทีมไฮพาสย้ำเลยนะคะว่าอยากจะรอดูการเติบโตแล้วก็การพัฒนาของธนชาไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่าธนชาเองเนี่ย passion มา เยอะจริงๆค่ะ ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะให้กำลังใจในการที่จะแข่งกับทางด้าน Pink Spider ก็คือวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ